ผัวเมียเนาะที่เราเห็นเป็นตัวอย่าง ยามทุกข์ยามยากยามลำบากสร้างตัวอยู่ด้วยกันได้นะคะแต่พอ เอ่อมีหลักปักฐานที่ดีขึ้นแทนที่จะมีความสุขเห็นหลายๆคู่พังนะอันนี้เปรียบเทียบคนใกล้ตัวเลย อันนี้ก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งให้เราควรระวังนะคะให้ ยึดตั้งมั่นยึดมั่นเนาะ อย่าฝากฝังความรู้สึก หรือว่าชีวิตเราไว้กับเพียงแค่ผู้ชายเพียงคนเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นวันข้างหน้าหนึ่งอย่างน้อยเราก็เข้มแข็ง เพื่อตัวเอง รักตัวเองให้มาก รักผัวน่ะรักได้ รักลูกก็รักได้ รักทุกคนรักได้ แต่ถอยหลังมารักตัวเองให้มาก แล้วค่อยแบ่งปันความรักรู้สึกดีๆ ให้กับคนรอบข้างนะคะเนาะเราจะมีความสุขไปด้วยกัน เรียนรู้ไปวันๆ อย่าคิดอย่าฝันนะคะชีวิตเราเรียนรู้ยันตาย วันนี้อย่าเพิ่งบอกตัวเองว่า ข้ามของอย่างพ้นเด้อพี่น้อง เห็นหลายคนนี่มันเจ็บปวดแทน เออ แล้ว เฮาอย่าไปซีเรียสเฮาบ่ได้ซีเรียสอุ้ยบ่ได้ซีเรียสเด้อบ่นะ <laughs> แค่เอามาระวังนะเกิดอะไรขึ้นเฮายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเฮายังเข้มแข็งสัจธรรมความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริง แล้วเฮาสิเข้มแข็งไวจ้าอ่ะไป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 กับผัวเด้อมื้อนี้เด้อ